โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ให้บริการทางการศึกษาแก่ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง มีเขตพื้นที่บริการ สิบเอ็ด หมู่บ้าน โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่แปด ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสาม ไร่สองงาน สภาพพื้นที่เป็นเนินเขา ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีห้องเรียนจำนวน สี่สิบห้า ห้อง มีอาคารเรียนจำนวน เก้า หลัง โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ ไอ ซี ที ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน และเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางภาษา สี่ ภาษา ภาษาไทย ภาษาม้ง ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ภายใต้การบริหารงาน นางสาวคณิษฐา พงเกษตรกรรม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวยุวธิดารินลา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางวรรณกรโสภา รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิรุตมีไทย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างใด จะยิ่งใหญ่กว่าปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย น้อมนำพระบรมราโชบาย ขยายโอกาสทางการเรียน ภาคเพียรสื่อสารภาษา พัฒนาทักษะอาชีพ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ชีวิตพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรม อัตลักษณ์ของนักเรียน การออมเด่น เน้นวิถีชนเผ่า บอกเล่าความเป็นไทย ภูมิใจในงานอาชีพ รางวัลที่ภาคภูมิใจ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติภาคเหนือ จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่ง ถึง ป หก ได้รับเหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญ เหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญ และเหรียญทองแดง สอง เหรียญ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่รางวัล ชมรมเจนซี เจนสตรอง ต้นแบบยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่รางวัล สถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระดับเพชร ระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูปัทมาพร พรดวงคำ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย เป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต โครงการบูรณาการยกระดับคุณภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างทักษะชีวิต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง นายนิรุตมีไทย ได้รับโล่รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ในปีที่ สิบสอง รุ่นติดตามความเพียร ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเข็กน้อย มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับให้นักเรียนเข้าศึกษาหาความรู้ ตามความสนใจ ศึกษาองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประกอบการเรียนและดำเนินในชีวิตประจำวัน
เราชาวเหลืองแดง โอสะบัดพัดปลิวอยู่กลางเวหา เด่นสง่าสู่ฟ้าเกรียงไกร ทรงใช้เรืองแดงแสงร้อนใน แรงรวมใจและศรัทธา เหลืองคือปัญญาน่าเชิดชู